มันจะล้มแล้ว
ทุกคนใจเย็นทุกคน
ผมหิวเข่าอะล่ะ
หิวเข่าหิวเข่าเหรอ
เดี๋ยวก็ได้กินตีนอีกหรอก
ผมหิวเข่า ผมหิวเข่า
อย่าพูดหิวเข่าเดี๋ยวได้กินตีนนะ
กูเป๋แล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ
เพื่อนมาแล้วน่ะ เนี่ยให้เพื่อนพาไปให้เพื่อนพาไป
เอออาส้งตีน
อ่ะ
เฮ้ย
ไป
เอาดีฮะอาแมมบ้าอาม่าลองขับไหม
โอเคครับผม ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย
โอ้ถ้าให้อาแบมบ้าขับนะผมบอกเลยว่าได้ไปโรงพยาบาลทั้งคู่
ถนัดมอไซค์มากกว่า
โอ้เหรอโลกผมพงพังงานนิดนึงนะ
ได้ครับได้แต่ตอนนี้
เออพวกจะไปไหนกันครับ
ผมต้องไปโรงพยาบาลก่อนฮะ
โรงพยาบาลออกมา
เพราะว่าอีก2 ทีผมจะตายแล้ว
เฮ้ยมาโรงพยาบาลมาอาแมมมาข้างรถข้างรถอาแมมมา ลากเข็มขัดค่าเข็มขัดด้วยนะอาแมมบ้า
ไอ้ยังกูลุกไม่ได้กูกดนั่งกู
เรียกร้อยเรียกร้อย
เรียบร้อยนะ
กดลุกไม่ได้
เดี๋ยวผมไปโรงพยาบาล
เรียกร้อยเรียกร้อย
ทุกคนไปด้วยมาฮะ
ไปผมไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ยจะตายเหมือนกัน
คุณหมอปาโอ้โหนี่ไงชอบต่อยตีกันไง
เหมือนกันนี่
เลือดมันร้อน
นักร้องนะ
อย่าทำเป็นน้อง
เออเรื่องมังน้องอย่าห้ามไปไอ้น้อง
ไปฟังอ่ะหัวมันแข็งมันของ
เออ โอ้โอ้ อ๋อผมว่าผมก็ไม่ต่างกับอาแมงบ้าน่ะ
ค่อยๆไปครับ
รถผมมันแรงแต่ว่ามันเลี้ยวยากหน่อย
เพราะอะไรถึงเลี้ยวยากครับ
มันเลี้ยวยากไม่รู้เหมือนกัน
โยนให้ขนาดนี้ปะโถ
โอ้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  ผมว่าเขามาถึงกล่องแล้วเหรอมั้งอ่ะอาแมงบ้าเห็นไหมเอาแสงกล่องแสงกล่อง
เราต้องรีบไปจากตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ดูไม่ปลอดภัยเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อาแมงบ้า แถวนี้หน้าผมว่า อ๋อแถวนี้แถวนี้แหละอย่างเงี้ยอ๋อ ไออาแมงบ้าอาแมงบ้า อาแมงบ้า
ไหนบอกตรงนี้ตรงนี้ผมก็ลงเลยสิ
ใกล้ๆแถวนี้แถวนี้มาตรงนี้แหละเนี่ยมันลงจอกจอกจอก โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห ไหวไหมอะแมงบ้า ปา โอ้โหเซแล้วตรงนี้อะฮะ เดี๋ยวผมไปเรียกพยาบาล คุณพยาบาลครับคุณหมอ
ว่าไงครับ
คงนั้นก็จะไม่ไหวแล้ว
คนไหนครับ
คงเนี้ยเนี่ยข้อหอกหอกเนี่ย
ครับ มาขึ้นเตียงเลยครับ
เครื่องเตียงเครื่องต่างๆเข้าไป
ท่าหมอเท่มากเลย
ใช่
สุดท้ายก็ต้องมาพักฟื้นหมดเป็นไง
น่ะเห็นไหมต่อยตีกัง เอ้ยคุณหมอผมไม่เป็นอะไรคุณหมอ
ครับก็มายืนใกล้อะครับมันก็เลยได้นิดหนึ่ง
ผมเสียเงินเมื่อไหมเนี่ย
ต่อมอนะครับ
มาใกล้ๆเลยครับ
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามกินข้าวยังอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไปกินแล้วครับอยากกินอย่างอื่นมากกว่า
คุณต้องตมนะครับ
ไงบ้างวะ
ใจคอจะไม่ชื้อไม่คืนชุดเขาเลยเหรอฮะ
ผมเขาบอกว่าผมไปอะไรตมกับไปนู่นไปนี่โอ้ยุ่งยากมากเลยขี้เกียจทำว่ะ
ก็เลยต้องใส่ชุดนี้ไปใช่ไหมครับแกงชุดนอน
เฮ้ยไม่ได้นะแต่ผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องผางล้างเปลี่ยนเชื่อ
ไปไปไปผมไปด้วย
มา แป๊บนึงนะทุกคนเขาบอกว่าผมแบบบิงแป๊บหนึ่งพอผมจะเปลี่ยนเสื้อกลับสู่เดิม
กูเพิ่งเข้าโรงพยาบาล หมอ
น่าจะไม่มีใครฟังอาแล้วนะ แม่งซัดกันอีกแล้วเนี่ย
นั่นเหรอโอ้ อยากดูจังเลยว่าใครจะนอนนะ อยากดูว่าใครจะนอนเอ้ยเอ้ย โอ้ เอ้ยโอ้โห ใจเย็นครับพี่
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ไอ้เหี้ยวันนี้มึงต่อยกันไม่ตายหรอกครึ่งลกไอ้สัตว์
จะตายยัง
แล้ว
มึงควร มึงชื่อโตชิบ้าแต่มึงแต่งเป็นโซนยุโรปไอ้เหี้ย
<laughs> เราจะพาแก๊งสเตอร์ไปรีดนมวัวกันแล้ว
แว่นกู
ไปไปไปทำงานทำงาน อาส้งติงอาส้งติงมีที่ทำนมยัง
มา ไม่มีฮะ อาแมมบ้าลองขับไหมอาแมมบ้า
อาอา อาส้งติงเลขอะไร
เลขผม นะ เลขผม84เอ้ย848ฮะ ขอบคุณฮะนี่คือที่ทำนมเหรอ
ใช่แล้ว
ขอบคุณฮะ
เอ้ยทำไมคงจริงอ่ะทำไมแซฟพวกเป็นมงอ่
<laughs>
อ่า
ะ
พูดจริงได้ไหมอาแมมบ้า
ได้ลิกหล่อยลิกไหล
อ่ะ เออ อาแมมบ้ามีน้ำมันอยู่นะน้ำมันมีเยอะใช่ไหม
สิ่งไม่ดี ถ้าอยากให้ดีก็ตามมา
ไม่มีนะพ่อแวะเติมปะ
เฮ้ยตอนนี้มีอยู่ตอนนี้มันมีอยู่ไปเอาไหม
อา ทรงติง อาทรงติง
ฮะ
ไม่ใช่ไปรถอยู่แลนแดงเนี่ยเราจะพาขับไปเอารถไง
ผมจะไปเร่ง ผมจะไปปั่นบาคาร่ากัน
เนาะอาแมมบ้าไปไหน
เอาไปเลยก็ได้นะจริง
จะไปปั่นบาคาร่าเหรอถ้าไปบาคาร่าก็ไปบาคาร่าก่อนแล้วจะไปรีดนมทีเดียวงั้นอะ
อ๋อ
มันก็ที่
รีดนมมันอยู่แถวไหนอ่ะ
รีดนมมันก็อยู่ที่เดียวบาคาร่านั่นแหละ
อ๋อ
เหรอวะ
ไปค่ะ
เจ๊
อยู่บนหัวบาคาร่าที่เป็นโกดังสีม่วงอยู่บนหัวเลยอ่ะอันนั้นแหละที่ไกล
เออ งั้นเราไปรีดนมก่อนดีกว่า อย่างนั้นเดี๋ยวมา
ไปอาแมมบ้า โอ้ตื่นเต้นแนวก็ไม่เคยไปฟาร์มลงเลยนะ
อย่างนะครับอย่างเพลิน
เอออย่างเพิงของทางนี้ทางโล่งมากเลยนะอาแมมบ้า
ชอบจับนม
เออเพลงไม่มีนะอาแมมบ้าขอสักเพลงได้ไหม
หลงปัง
ลง
หลง
เป่าอาแมมบ้าเคยดูนี่ไหม กระบี่ไร้เตียงทาง
กระบี่แล้วเนี่ย
เออ
เคยแต่ดูเครื่องบินขี่พายุมา พายุทะลุฟ้ากี่มา
อายุทะลุฟ้า อันน่ะวงชิงยงช่างเป่า นี่คือที่ฟังลงนะ แล้วเรามาถึงโค้งแรกเหรอ
อ่าใช่ ใช่
เฮ้ย
อีกทีหนึ่งน่าจะซ่อมรถอยู่
ต้องลงอยู่เรามาถึงโค้งแรกว่ะเฮ้ยผมล็อกรถก่อน
ถึงแล้วกด E ที่วัวนะฮะ
อยู่ที่ว่าเหรอ ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยตื่นเต้นนะ
เนี่ยเวลากดเอ็นไกลๆจะได้ยิน
มาทำ มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วนอน
นวล
นวล
น้อง
น้อง
น้องไม่ต้องกลับคืนมา
ไม่ต้องกลับ คืนมา
เฮ้ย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 
กว่าจะได้ฮาร์เลย์แต่ละคันน่ะดูดิ
เออ
ทำไปก่อน
ไอ้คำว่าฮาเร่อะมัน ยากจริงๆเลยนะ
จะขยันทำงานครับ
เล่นไปเล่นมาก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ย
ทำงานทำงาน
ล่าสุดไอ้โตชิบ้าบอกอยากขายยาแล้วเพิ่งมาเอง
<laughs> อาเจ้อาเจ้อาเจ้ขงไปทีละกี่กิโลอ่ะ
ว่า
รถเรามันใส่ได้แค่10 ขวดเอง
ใส่ไม่เป็น
ใช่มันขนได้5 โลคันเล็กอ่ะก็เดี๋ยวเรารวมเงินกันซื้อกระบะคันหนึ่งขน120 โล
อ๋อโอเคได้ได้ได้เออผมว่าโอเคนะเราเปิดธุรกิจนะ
เอ้า
ใช่แล้วพอเราได้รถคันใหญ่ใช่ไหมแล้วเรา
ขวดรีดนมกูอยู่ไหนวะ
ใส่
ก็เอาคันใหญ่อะขนของแบบนี้แหละแล้วเราก็เก็บเงินซื้อเรือพอเราได้เรือแล้วเราไปตกปลากันเรือ
ไม่เป็นใส่หลัง
อ๋อ
75,000ตกปลาได้เงินดี
แล้วหลังจากนั้นน่ะนะ ฮาเล่ไอ้บ้า
เพราะว่าตกปลาถ้าเต็มหนึ่งกับหนึ่งคันรถอะ120 โลขายได้10,000ประมาณเงินประมาณ10,000ถ้าเราตกวันละหกรอบเราก็จะมีเงินเป็นแสนนะ
อืม ที่เรา ที่เราทำทั้งหมดมาก็เพื่อฮาร์รี่ใช่ไหมฮะ ไปเฮาลุย
เราจะตั้งแกงครับ
ตั้งแก๊งปะแก๊งเงาแก๊ง
เราจะตั้งแกง
ชื่อแก๊งอะไรฮะ
ยังไม่มีชื่อเลย
เฮ้ยต้องตั้งแล้ว
เราจะตั้งแก๊งฮาร์เลย์กัน
แก๊งฮาร์รี่ป่ะ
เราจะเป็น FC อยู่ที่คุณ
อ้าวอาคง ไอเฮียส้งติงเป็นคงจริงอ่ะ
ฮะ ฮะ
จะขับฮาร์เลย์คือหรือเปล่านะ
ขับได้ฮาร์รี่อ๋อ คงจริงก็ขับฮาร์รี่ได้นะ
พระทั้งทำจังอ่ะเด้งดึงดังอ่ะ
อะเด้งดึงดึงอะไรดองดองดอง
ไอไอสมิธไอสมิธมึงต้องพูดอีสานเชื่อกู
โอ้ยผมหิวเขาวผมหิวเขาวเย้ยผมหิวเขาว
ไป คนจีนอาส้งติงจักกันดิ
เย้ยผมหิวเขา
จังฮะ
ภาษาจริงอีสานไปดิ
ว
ซาจิอีซังเหรอ
ไปไปคุยกันว่าอาส้งติง
ภาษาจริงอีสานเลย
อยากกินติงบอบักหำ
อยากกินอ่ะอยากกิน
อีหลีบอ
หิวตีน อยากกินตีนวัยรุ่นอยากกินตีนวัยรุ่นอยากถือตีนอยากถือตีน
เออ
มีอยากตีนปะครับมีอยากตีนปะครับ
เต็มแล้วครับ
เอาแมมบ้าจักให้หน่อยดิแมมบ้า จริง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 
ส่งมาให้พี่ทีละห้าขวดเพราะตัวพี่เต็มเอามารอบเดียวก่อน
จริงจริงจริง
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปคิดเจอที่รถเจอที่รถก่อน
อ้าวอาส้งติงอาส้งติงเอาด้วยมาดิอาส้งติงอาส้งติง
เอาเอาดิ เอาดิ
มาแมมบ้า กูว่าเราไม่ได้หรอกฮาร์เลย์เราจะเข้าโรงพยาบาลกันโม
ไอ้ไปรุ่นอย่าตีกันไปรุ่น
อะไร
รุ่นอย่าตีกัน
อาแมมบ้าบอกว่าเราไม่ได้ฮาร์รี่หรอกเราจะได้เข้าโรงพยาบาลกันทุกคน
มันจะล้มแล้ว
ทุกคนใจเย็นทุกคน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงใส่ไม่ได้นะ
ทุกคนใจเย็นเราจะ
เราว่าเราหยุดก่อนนะก่อนที่เราจะเสียอะไรไปมากกว่านี้
กล้ามีนักเลง
ล้มแน่บอกเลยกูล้มแน่อีกสองหมัด
กล้ามีเรื่องกับนักเลงเยาวชนได้ไงเนี่ยผมหิวเข่าอะนะ
หิวเข่าหิวเข่าเหรอ
เดี๋ยวก็ได้กินตีนอีกหรอก
ผมหิวเข่า ผมหิวเข่า
อย่าพูดหิวเข่าเดี๋ยวได้กินตีนนะ
กูเป๋แล้ว ติ๊กถูกวะเนี่ย
นะดูแป๊บ ถูกครับถูกอาแมมบ้า
จัดไป
จะไปโหยาวๆเลยต้องกำเนิดมาจากยโส
Yes
ยโสยโส นั่นไง
นี่ค่ะคันนี้รถน้ำมันหมดค่ะแต่ไม่รู้น้ำมันหมดหรืออะไรนะรถมันกระตุกกระตุกอะ เติมไม่โดนถังนะ
เป็นไง
แมมบ้าลองขึ้นรถ
นี่ไงเมื่อกี้
เอ้ยนั่นไงตะเกีย
แมมบ้าถูกแล้วเมื่อกี้แมมบ้า
โอ้ยแมมบ้าเทเทเทตรงนั้นไม่ได้
แมมบ้าแมมบ้า
มันเทใส่พื้น เขาบอกว่าแลนแดงกำลังเดือดตรงนี้
ใช่ฮะใช่ผมเห็นเขาแบบฆ่ากังอ่ะไอ้พวกเสื้อชมพูเขามีจ้วงท้องจ้วงท้องเลยอ่ะผมงงมากเลย
จริงเหรอตีกันเหรอ
ใช่
ไม่น่าไปว่ะ
เอ้ยผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่าอาแมม
จะประกาศสักดาให้โลกรู้เฮ้ยเราผ่านแลนแดงด้วยว่ะ
ใช่ใช่จะได้ดูอ่ะถ้าเกิดเขาเปิดเราใส่คึงไหม
ใส่ดิ
เออ